เริ่มต้นเลยดีกว่าว่าที่มาของมาตรการนี้ส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามันมาจากที่ 7 สมาคมของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยซึ่งก็มีตั้งแต่สมาคมนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ สมาคมบ้านจัดสรรสมาคม คนทำอาคารชุด กลุ่มนี้แหละครับก็คือ
สมาคมที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์7สมาคม
นะครับก็ไปยื่นมาตรการให้ท่านนายกก็มีเท่าที่ผมจำได้น่าจะเป็น 10 มาตรการด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องนี้แหละครับก็คือขอให้ลดเรื่องของค่าธรรมเนียม
โดยขยายกรอบ
โดยขยายกรอบจาก 3 ล้านเขาขอที่ถ้าผมจะไม่ผิดคือขอ 5 ล้าน แต่รัฐบาลไปอนุมัติถึง 7 ล้าน ครับ ถ้าเกิดมองในมุมนี้ต้องบอกว่าคือแปลว่ารัฐบาลก็คือทำตามภาคเอกชนถูกไหมฮะคือเป็นเอกชนที่ก็คือผู้ขายก็คือบริษัทกลุ่มทุนทั้งหลายนี่แหละนะครับก็ยื่นข้อเสนอมารัฐบาลก็รับลูกทำทันทีเลยนะครับเพราะต้องบอกว่ายื่นประมาณต้นมกราต้นเมษาออกให้เลย 3 เดือน ใช้ process นี่ค่อนข้างไวนะครับสำหรับการไปยื่นต่างๆ เรื่องพวกนี้เนี่ยและถามว่าผมถามคำถามแรกเลยคือ เราเคยมีไหมครับสมาคมประชาชนผู้ไม่มีบ้านอยู่อาศัย สมาคมประชาชนผู้มีรายได้น้อย ซื้อบ้านไม่ได้ คนจนเมือง เคยมีไหมครับที่ไปยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลแล้วรัฐบาลทำไปเลย 3 เดือน ไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นพูดง่ายๆคือนายทุนคิดรัฐบาลทำหรือเปล่า
นายทุนคิดรัฐบาลทำหรือเปล่า และจะตอบไปได้ไหมว่านายกเคยทำธุรกิจนี้
ทุกคนรู้ทั้งประเทศอยู่แล้ว คือตรงผมพูดงี้ว่ามันต้องเป็นประเด็นที่น่าระมัดระวังนะ เพราะว่า conflict of interest เนี่ยมันใกล้มากๆนะครับ เพราะไม่ใช่แค่ตัวท่านนายกแต่ หัวหน้าพรรคด้วย ถูกไหมครับ มัน แค่สองบริษัทเนี่ย market share เนี่ยเยอะมากนะครับ
หัวหน้าพรรคอ๋อคุณแพทองธาร SC Asset เหรอ
ตรงนี้มันต้องระวังจะถูกโยงนะ
ระวังจะถูกโยง
ใช่ครับว่าจะเป็น conflict of interest
สองสามประเด็น
ครับ
เพื่อไทยรองโฆษกพรรค
ผมว่าที่คุณแบงค์ตั้งประเด็นอาจจะมองในมุมการเมือง เยอะไปนิดหนึ่งครับ ในประเด็นแรกก่อนประเด็นที่บอกว่า 3 เดือนระยะเวลา 3 เดือน หรือว่าข้อเสนอจากภาคธุรกิจ ผมมองว่าภาคธุรกิจก็เป็นภาคประชาชนภาคหนึ่งและไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้หลาย ๆ มาตรการหลาย ๆ ธุรกิจหลาย ๆ อุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็มีข้อร้องเรียนต่อรัฐบาลเสมอ และระยะเวลา 3 เดือนไม่ใช่ระยะเวลาที่เร็วจนเกินไปหลาย ๆ เรื่องที่มันเป็นเรื่องปัญหาเร่งด่วนปัญหาที่ต้องแก้ไขสั้นกว่านั้นก็มีไม่ได้หมายความว่าการออกมาตรการภายในระยะเวลา 3 เดือนหลังจากรับเรื่องเป็นการออกแบบผลีผลามหรือเร่งด่วนจนเกินไป
ไม่ผิดปกติ
ไม่ได้ผิดปกติครับและหลาย ๆ เรื่องก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำตามทุกเรื่องที่เรารับอย่างที่คุณแบงค์บอกว่ามันมีมาตรการ 10 ข้อ หรืออะไรก็ตามที่เป็นข้อเสนอ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถทำได้ตามข้อเสนอของภาคเอกชนทุกข้อนะครับอันนี้คือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 เรื่องของว่ามันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้นายทุนไหมแล้วก็ไม่ได้ มาตรการที่ตอบสนองผู้มีรายได้น้อยจริงๆใช่ไหมนะครับ ผมว่าต้องกลับไปย้อนดูมาตรการที่ออกจากครม.นะครับ อย่างที่พี่ยุทธแจ้งเมื่อสักครู่หัวของมาตรการนะครับมันไม่ใช่มาตรการเพื่อส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อยสามารถมีที่อยู่อาศัยแต่มาตรการมันคือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับเรื่องของการกระตุ้นให้คน
จุดประสงค์ไม่ใช่เรื่องการให้ผู้มีรายได้น้อยมีที่อยู่อาศัย
เท่านั้นไม่ใช่จุดประสงค์นั้นเท่านั้น
เท่านั้น จุดประสงค์หลักคือ
การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์
อ๋อก็คล้ายๆกับดิจิทัลวอลเล็ตว่าจุดประสงค์ไม่ใช่การสงเคราะห์คนเปราะบาง
ใช่
จุดประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็บอกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ หลักการมันเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็ในที่อนุมัติกันผ่านครม.มันมีวัตถุประสงค์3ข้อข้อนั้นคือข้อหนึ่งเรื่องของการส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อยหรือว่าประชาชนโดยวงกว้างสามารถเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยได้
ส่งเสริมให้ประชาชนที่อยู่อาศัย
ครับเป็นมาตรการเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับซึ่งถ้าอย่างที่พี่ยุทธอ่านมันมีหลายมาตรการเราไม่ได้โฟกัสแค่มาตรการที่1มาตรการอื่นก็ยังตอบสนองตรงนั้นได้อย่างดีนะครับเรื่องของสินเชื่อต่างๆเรื่องของการส่งเสริมชี้นำให้เกิดการลงทุนกับ บ้านที่มีรายได้น้อยของผู้มีรายได้น้อยนะครับแต่ ประเด็นอื่นๆที่วัตถุประสงค์อื่นๆอีก2ข้อก็คือเรื่องของการ กระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซึ่งอันนั้นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องบอกว่าสต็อกที่คงค้างมันมีอยู่เท่าไหร่และมันอยู่ในกลุ่มไหนเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ที่3ก็คือเป็นเรื่องของการสร้างผลกระเทือนทางเศรษฐกิจซึ่งการสร้างผลกระเทือนทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นที่เรารับทราบกันดีอยู่แล้วแล้วก็ยอมรับกันในอุตสาหกรรมอยู่แล้วว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์การกระตุ้นผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ครับสามารถสร้างผลกระเทือนทางเศรษฐกิจได้มาก
มันกระตุ้นได้แรงมันกระตุ้นได้แรง
ครับมันมีตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์นะครับว่าการซื้อการขาย 100% สามารถสร้างผลกระเทือนได้ประมาณ115หรือ120นั่นหมายความว่ามันมีภาคอื่นๆที่สอดคล้องกันกับการใช้จ่ายอสังหาริมทรัพย์ สมมุติว่าผมซื้อบ้าน100บาทผมอาจจะต้องมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไปทำสวนทำนู่นทำนี่ซึ่งมันจะสร้างผลกระเทือนได้อีก 15-20% จากมูลค่าการซื้อขายนะครับดังนั้นมันก็เป็นที่รับทราบตรงกันอยู่แล้วว่าถ้าเราอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการขับเคลื่อนได้เร็วได้ดีภาคอสังหาริมทรัพย์เป็นภาคหนึ่งที่ควรจะพิจารณานะครับ
เพราะฉะนั้นทำได้เร็ว ชื่อใหญ่ของมันก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ผลสืบเนื่องก็คืออันนี้คือข้อใหญ่
ครับ
ผลสืบเนื่องก็คือทำให้คนเข้าถึงที่อาศัยได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมการออมด้วยไหมผมเติมให้ที่นายกพูดอ่ะ
ครับ
เพราะการซื้อบ้านคือการออมแบบหนึ่ง
เป็นการลงทุนแบบหนึ่ง
คุณศุภณัฐว่าไง
ผมมองมุมนึงนะครับก็คือเรื่องที่บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมถามว่าระหว่างกระตุ้นเศรษฐกิจกับระบายสต็อกนี่คนละเรื่องนะครับ สมมุติผมมีของเดิมผมขายออกหมดเนี่ยผมไม่สร้างใหม่เนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจให้ใคร ก็คนขายบ้านที่มีสต็อกค้างอยู่ไงครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องระวังนะ คือผมก็จะว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยที่ภาคอสังหาเขามายื่นเนี่ยเพราะเขาสต็อกมัน oversupply พูดง่ายคือมัน
ของเหลือ
ผลิตมาเยอะเกินพอไม่ดู demand ไม่ดูอะไรไม่ดูอะไรเลย ก็แข่งกันผลิตทุกคนก็อยากผลิตและอยากขายใช่ไหมครับพอผลิตออกมาเสร็จปุ๊บก็มาปล่อยให้ระบายเกิดขึ้นและอันที่2คือมาตรการนี้ไม่ได้กำหนดนะครับว่าคนหนึ่งคนสามารถซื้อได้หนึ่งหลังนั่นหมายความว่า
ซื้อเท่าไหร่ก็ได้
ก็ซื้อ unlimit ก็พูดง่ายคือก็อาจจะเรียกได้ว่าสนับสนุนให้ซื้อกันกวาดทีเป็นฟลอร์ครับ กวาดยกฟลอร์ก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับสุดท้ายก็ไปเป็นหนี้กันซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหนี้ครัวเรือนมันจะสูงขนาดไหนแล้วคุณสามารถแบกภาระได้หรือเปล่าสุดท้ายเป็น NPL หรือเปล่าเพราะว่าจ่ายไม่ได้ นะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องดูด้วย
เขาบอกว่า
ครับ
การกระตุ้นเศรษฐกิจกับการระบายสต็อกนี่มันต่างกันนะ
ครับ
อ้าว
หน้าที่ของรัฐคือการส่งเสริมให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับแล้วก็ปัญหาของภาคธุรกิจไม่ว่าภาคไหนไม่ได้หมายถึงแค่อสังหาริมทรัพย์นะครับผมยกตัวอย่างสมมุติว่าสินค้าเกษตรล้นตลาดก็เป็นหน้าที่ของรัฐในการหาตลาดหรือว่าเข้าไปแทรกแซงกลไกราคาเพื่อให้เกิดการระบายสินค้าเกษตรนะครับเช่นเดียวกันภาคอสังหาริมทรัพย์ผมมองใน2มิติมิติที่1คือมันเป็นมิติที่มันสเกลใหญ่นะครับสินค้าที่ค้างอยู่ของภาคอสังหาริมทรัพย์ครับ ต่อปีมันมีเกินกว่า 200,000 ยูนิต 200,000 หน่วยสินค้านะครับซึ่งเราประเมินว่าการออกมาตรการนี้มันจะสามารถสร้างผลกระทบให้เกิดการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ต่อปีครับประมาณ 800,000 ล้านนะครับเงิน 800,000 ล้านมันคือเงินที่จมอยู่ครับพี่ เงินที่จมอยู่จำนวน 800,000 ล้านเนี่ย จะบอกว่ามันไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจคงเป็นไปไม่ได้คือผมว่าคุณแบงค์อาจจะมองแง่ร้ายจนเกินไปว่าการระบายสต็อกเสร็จแล้วทุกคนจะเอาเงินขึ้นมากอดเก็บไว้นะครับในทางปฏิบัติบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่พูดถึงนะครับเป็นบริษัทใหญ่ๆที่อยู่ในตลาดหุ้นทั้งนั้นนะครับซึ่งแต่ละบริษัทมีผลกำไรมีการประกอบการปกติที่เขาต้องรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นของเขาจะบอกว่าเขาขายเสร็จเขาจะเก็บเงินทุกอย่างแล้วไม่ทำอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่เราคาดหวังคือหลังจากการ เปลี่ยนสภาพเงินที่จมเหล่านั้นนะครับจำนวน 800,000 ล้านให้มันกลายเป็นสภาพคล่องเนี่ย
สร้างใหม่
มันจะเกิดการลงทุนใหม่มันจะเกิดการนำไปสร้างงานเอาไปก่อสร้างเอาไปซื้อสินค้าเอาไปหลายๆอย่างที่ทำให้มันเกิดผลกระเทือนทางเศรษฐกิจตามมาและมาตรการนี้ครับมันไม่ใช่มาตรการที่เราให้เฉพาะบริษัทในตลาดแต่ในตลาดหุ้นเท่านั้นไม่ใช่บริษัทใหญ่เท่านั้นมันเป็นมาตรการกลางที่ผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางรายใหญ่
ขายบ้านทุกอย่างอ่ะ
จะเป็นนายทุนไม่นายทุนใช้ได้หมดนะครับผมเองอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็มีผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยที่เป็นรายย่อยนะครับสร้างโครงการโครงการเดียวหรือว่าสร้าง โครงการเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์นะครับก็สามารถได้รับผลกระทบอย่างนี้เหมือนกันได้รับการช่วยเหลือแบบนี้เหมือนกันนะครับ ชาวบ้านเองที่เข้ามาซื้อบ้านก็ได้ผลประโยชน์ทุกคนไม่ได้มีใครเสียประโยชน์จากเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นมาตรการที่มีแต่คนได้ประโยชน์นะครับผมยังไม่เห็นว่า จะมาตั้งแง่ว่าเป็นการช่วยเหลือเฉพาะบางกลุ่มไปทำไมเพราะว่าถ้าเราตั้งแง่อย่างนั้นมันกลายเป็นว่าเราจะไม่สามารถออกมาตรการในลักษณะไหนได้เลย ครับ
คือต้องงี้ครับผมก็ไม่บอกนะผมไม่ได้บอกนะว่าเราไม่ได้ให้กระตุ้นไม่ได้ต่อต้านการกระตุ้นมาตรการเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
เขาบอกว่าไม่ได้แปลว่าเขาขายปุ๊บแล้วเขาจะกอดเงินเอาไว้
ครับ
เขาก็จะไปสร้างไปสร้างไปสร้างมันก็จะเกิดการจ้างงานซื้อวัตถุดิบซื้ออะไรยังไง
อันนี้อันแรกเลยคือระวังจะเหมือนสินค้าเกษตรเพราะคุณไม่สามารถควบคุมได้รัฐบาลทุกยุค มีนโยบายในการทั้งไม่ว่าจะจำนำไม่ว่าจะประกันไม่ว่าจะแทรกแซงราคาสินค้าเกษตรแต่คุณในเมื่อคุณ control supply ไม่ได้ เราจะเห็นเลยครับ50 ปี 60 ปีพูดถึงราคาสินค้าเกษตรแล้วไม่เคยแก้ไขได้สักที ระวังอสังหาก็จะเหมือนกันถ้าเกิดณวันนี้เรามาตรฐานเราคือถ้าเกิดสต็อกไม่พอสต็อกเหลือเยอะวิ่งมาหารัฐบาลรัฐบาลออกมาตรการแคมเปญเพื่อให้ระบายได้ เดี๋ยวฉันก็ทำอีกเพราะ mindset ของผู้ประกอบการมากที่ สำคัญที่สุดเลยคือ profit maximization กำไรให้ได้มากที่สุดเป็นก้อนเงินที่มากที่สุดณวันนี้ถ้าเกิดผมระบาย 200,000 ยูนิตได้เดี๋ยวมารอบหน้าผมทำอีก 250,000 แล้วผมมาวิ่งหารัฐบาลอีกรัฐบาลระบายให้หน่อยถามว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์ทำ new high นะครับรายบริษัทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมูลค่าของโครงการเพิ่มขึ้นแต่ก่อนมูลค่าโครงการ let's say ว่าปีนี้เปิดสัก 20,000 กว่าปีหน้าเปิด 30,000 กว่าล้านแล้ว แล้วก็จำนวนยูนิตก็มากขึ้นอีกยอดเติบโตกำไรสูงสุดในประวัติศาสตร์ประวัติการของบริษัทอสังหาเลย อันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าปีหน้าก็ต้องทำ new high อีกใช่ไหมครับทำ new high ไปเรื่อยๆ ผ่านการที่ว่าคุณมีสต็อกที่ supply ออกมาแล้วคุณก็ไปปล่อยให้ประชาชนเข้ามาซื้อเรื่อยๆเหรอครับ มันอะไรมันคือจุดสิ้นสุดแล้วผมถามว่าทุกวันนี้ตลาด
อันนี้เขาบอกว่ามันก็มีบริษัท ขายบ้าน ท้องถิ่นเยอะแยะนะ
มันก็มีครับแต่ว่าด้วย rate ราคาก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดตามท้องถิ่นตามต่างจังหวัดของคุณชนินเนี่ยผมถามว่าบ้าน7 ล้านแพงไหมต่างจังหวัด แพง สูงนะครับอาจจะราคาต่ำกว่านั้นได้ไหมหรือว่าไปขาย luxury อันนี้กำลังทำอะไรครับคือช่วยให้ประชาชนคนมีตังค์เข้าถึงในราคาที่ถูกลงหรอคนมีตังค์เนี่ยถ้าเขาจะซื้อเขาซื้ออยู่แล้วครับ ไอการช่วยลดค่าโอนเขาได้แค่ 2% เองจริงๆค่าโอนเนี่ยเผลอๆซื้อเงินสดด้วยก็ได้เปอร์เซ็นต์เดียวเพราะได้แค่ลดค่าโอน 1% นะครับเขาซื้ออยู่แล้วครับ
ครับ ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่ามันก็เดี๋ยวถึงเวลาคุณก็ไปผลิตก็เกิน แล้วก็มาขอรัฐบาลช่วยอีกแต่สุดท้ายก็คือเหมือนกับไปสนับสนุนให้ธุรกิจนี้ ใช่ไหม
ครับ
ผมว่าสิ่งที่คุณแบงค์พูดเมื่อกี้ก็สอดคล้องกับที่ผมพูดมันก็เป็นการยืนยันชัดเจนว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้ครับสุดท้ายแล้วเขาขายได้เขาไม่ได้กอดเงินทิ้งไว้เขาจำเป็นจะต้องไปหมุนเวียนเพื่อลงทุนต่ออันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่เราคิดตรงกันแล้วนะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่คุณแบงค์บอกว่าเอ้ยถ้างั้นมันก็เป็นการสร้างวินัยที่ไม่ดีให้ผู้ประกอบการหรือไม่นะครับว่าก็ผลิตสินค้ามาไม่สนใจสภาพตลาดแล้วก็มาให้รัฐช่วยเหลือก็ต้องยอมรับกันอย่างนี้ก่อนครับว่าสินค้าที่ค้างอยู่มันไม่ได้เกิดขึ้นเริ่มต้นจากรัฐบาลชุดนี้นะครับมันเป็นการค้างมายาวนานและการค้างในที่นี้มันเกิดจากสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยเองที่กำลังซื้อหดตัวแล้วก็เราก็พูดมาตลอดว่าเศรษฐกิจวิกฤตแล้วว่ามีอัตราถดถอยนะครับหรือโตช้ากว่าสิ่งที่ควรจะเป็นดังนั้นมันก็เลยไม่แปลกที่มันจะมีการประเมินที่ผิดพลาดของภาคเอกชนนะครับประเด็นที่1ก็คือการแก้ไขแบบนี้ยั่งยืนไหม การแก้ไขเฉพาะหน้ามีความจำเป็นนะครับเพื่อการระบายสต็อกแต่การแก้ไขที่ยั่งยืนในมาตรการที่เราออกมาเนี่ยครับมันมีมาตรการของ BOI มาตรการของ BOI เป็นการชี้นำตลาดนะครับถ้าเราเข้าใจ โครงสร้างการบริหารงานของรัฐนะครับเราจำเป็นจะต้อง ให้สินค้าที่มันค้างอยู่มันสามารถระบายได้เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ในทางกลับกันเราด้วยตลาดเสรีครับเราบอกไม่ได้ว่าต่อไปนี้คุณห้ามทำสินค้าราคาเท่านั้นเท่านี้แต่เราสามารถชี้นำตลาดได้ด้วยกลไกของ BOI นะครับเราไปชี้นำตลาดว่าต่อไปนี้ถ้าคุณทำโครงการในกลุ่มราคาต่ำต่ำกว่า1.5 ล้านนะครับเรามีมาตรการที่จะช่วยเหลือคุณนั่นคือการชี้นำให้การลงทุนหลังจากนี้ครับมันสอดคล้องกับสภาพตลาดมากขึ้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่รัฐตั้งใจจะทำและ
คือทำหลายตัว
ใช่
ไอ้ตัวนี้คือระบายสต็อกจริงแต่ต้องมองว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแต่มันก็มีอีกตัวอื่น
ใช่ครับ
ที่ไปดูเรื่องเกี่ยวกับบ้านผู้อยู่อาศัยรายได้น้อย
ใช่ เพื่อชี้นำตลาดให้ไปลงทุนกับ บ้านที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและในทางกลับกันคุณแบงก์ก็ยังอยู่ที่เดิมว่าเราควรจะไปลดไอ้7 ล้านนี้ลงมาเพื่อไปโฟกัสเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเท่านั้นผมก็ต้องบอกว่ามันก็คือหนึ่งคือมาตรการระบายสินค้าแต่เรื่องของการที่เราให้ความสำคัญกับผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเราก็มีมาตรการอื่นอีกเป็นชุดนะครับปัญหาของสถานการณ์เรื่องการ ซื้อการขายปัจจุบันนะครับถ้าแยกเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเขามีความต้องการแต่ไม่มีสินค้ารองรับกับเขาเข้าไม่ถึงเงินทุนนะครับหนึ่งเราต้องชี้นำตลาดให้เกิดการลงทุนตรงนี้แล้วเราก็ต้องมี
คือไม่มีบ้านราคาถูก
ใช่แล้วเราก็ต้อง
เข้าถึงสินเชื่อไม่ได้
ใช่เราก็จะมีธอส.เรามีออมสินที่เข้ามา support เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ซื้อนะครับรวมไปถึงการซ่อมและการสร้างด้วยแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มันเป็นราคาสูงขึ้นมาเราถึงมีความจำเป็นต้องเร่งระบายตรงนั้นนะครับเพื่อให้มาเกิดการลงทุนใหม่ในกลุ่มล่างครับ
อ๋อสุดท้ายก็จะชี้นำให้มาลงทุนใหม่กลุ่มล่าง
ใช่ครับ
ด้วยมาตรการกระตุ้นที่ว่าคุณแบงค์
ประเด็นแรก
ทำหลายตัว
ประเด็นแรกนี่คือยอมรับตรงกันนะครับว่าเป็นเรื่องของการระบายสต็อก ซึ่งผมคิดว่า
เออเขาก็ยอมรับ
ทั้งก้าวไกลหรือตัวผมเองก็ ไม่ได้พูดนะว่าไม่ได้เป็นว่าเราก็พูดตลอดว่าเป็นการเรื่องของการระบายสต็อก อันนี้ก็ยอมรับตรงกันนะครับแต่อาจจะมีมิติเรื่องที่ว่าระบายสต็อกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับบริษัท หรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้ในภาพรวม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่2เนี่ยที่บอกว่าในส่วนของการ support เรื่องของไอ้เงินกู้เนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับแต่ต้องไปดูว่าแล้วคุณไปลดดอกเบี้ยมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนคนตัวเล็กเนี่ยคุณมี criteria หรือเปล่าว่าเน้นเฉพาะประชาชนคนตัวเล็กที่เข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ได้ หรือเป็นประชาชนคนทั่วๆไปที่เข้ามาแย่งสินเชื่อนี้ แล้วก็ไปซื้อโครงการของพวกคุณทั้งหลายถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้กำหนดนี่ครับว่าประชาชนปกติที่กู้ไม่ได้อยู่แล้ว ผมอันนี้เป็นโควต้าพิเศษสำหรับพวกคุณที่สามารถเข้ามากู้ได้ หรือประชาชนผู้มีรายได้น้อยในการกู้ได้ ไม่ได้กำหนดนะครับในหลาย ๆ อันเนี่ยและที่3เนี่ยจริง ๆ ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดนะ BOI เนี่ย จริง ๆ เก็บไว้ตรวจสอบรัฐบาลด้วย ถ้าเกิดไปดูดีๆนะครับหัวข้อเนี่ยเขียนว่าโครงการเพื่อที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อย ใน BOI ไม่มีการกำหนด criteria ของผู้ซื้อครับ หมายความว่าอะไรครับ คนรวยซื้อได้ครับ คนรวยเหมาฟอร์นะครับ ทุกวันนี้ ไปดูเลยอันนี้ BOI ตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์เป็นเหมือนกันนะครับ ตอนนั้น1.2 ล้านตอนนี้1.5 ล้านผิดวัตถุประสงค์ BOI นะครับ อันนี้เผลอๆต้องระวังไปว่าเป็นการคอร์รัปชันหรือเปล่าในเชิงของการทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่า เพราะว่า
อันนี้คุณตั้งข้อสังเกต
ใช่
บ้านที่ BOI ที่จะให้ลดหย่อนภาษีได้2 ปีที่คนสร้างเนี่ยนะ3 ปีเนี่ย
ไปดูได้เลย
กลายเป็นว่าไม่กำหนดเงื่อนไขของคนซื้อ
ถูกครับ
ว่าเป็นผู้มีรายได้น้อย
ทุกวันนี้ถ้าไปดูนะ transaction เนี่ยไปเอาทั้งตึกมาดูเนี่ยต่างชาติซื้อไปส่วนหนึ่ง อ้าว ต่างชาติซื้อแต่ฟรี BOI นะครับ คือ BOI เนี่ยคือละเว้นภาษีให้กับนิติบุคคล
ที่สร้าง
ที่สร้างไม่ต้องจ่ายภาษี 3 ปีคำถามคือเพื่ออะไรเพื่อเอามาสร้างที่อยู่อาศัยให้ผู้มีรายได้น้อย
แต่คุณก็จะกำหนดเงื่อนไขสิอุตส่าห์ไม่ต้องเสียภาษีคุณก็จะให้แต่บ้านที่คนมีรายได้น้อยจริงๆมาซื้อ
ถูก อันนี้มี2ประเด็นเลยคือ1คืออ้าวต่างชาติก็ซื้อได้นี่ก็ไปขายต่างชาติจริงขายยกตึกด้วย
หรือคนมีฐานะก็ไปซื้อยกตึกยกฟอร์เพื่อจะให้เช่า
ใช่ ผมมีใบสัญญาด้วย ว่ามีประชาชนคนไทยนี่แหละซื้อที10ห้องพร้อมกันเรียงเลย คุณกำหนดหรือเปล่าคนมีรายได้น้อยและถ้าทำอย่างนี้ทำว่าทำอย่างเงี้ยต่อไปคนมีรายได้น้อยจะได้ซื้อเมื่อไหร่ไม่ได้ซื้อครับเพราะคุณเปิดโครงการมาไม่ถึง1เดือนคุณขายหมดตึก ขายหมด
มันหมดจริงๆใช่ไหม
BOI ปลอมอันนี้ BOI ปลอม
BOI ปลอมเลยเหรอ
คือวัตถุประสงค์ผิดคือถ้าเกิดบอกว่าเป็น BOI เพื่อให้บริษัทสามารถมาสร้างบ้านราคาถูกเพื่อไปขายใครก็ได้อันนี้ใช่แต่อันนี้คือบอกว่ามาให้กับคนมีรายได้น้อยคนมีรายได้น้อยเข้าไม่ถึงครับไปตรวจเลย มีกี่คนที่จะกู้ได้จริงๆ
เพราะเขามีข้อจำกัดเรื่องการเข้าถึงสินเชื่อ
ใช่
คุณชนินทร์อันนี้แทรกขึ้นมานะ
ครับ ผมว่า เรามองไม่เหมือนกันครับ
คุณมองยังไง
คือ ครับของฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเรามีจุดยืนแล้วก็มีความเชื่อเรื่องตลาดเสรีนะครับแต่สิ่งที่คุณแบงค์มองเนี่ยมันคือ
เพื่อไทยมองยังไง
ความตั้งใจหรือความพยายามที่จะแทรกแซงกลไกตลาดเพื่อสนับสนุนผู้มีรายได้น้อยนะครับเรา หลาย ๆ มาตรการของรัฐรวมถึงดิจิทัลวอลเล็ตหรืออะไรก็ตามนะครับเราไม่ได้มีการกีดกันหรือว่าไปการ เอื้อให้กลุ่มใดโดยเฉพาะนะครับ มาตรการเหล่านี้ผมก็พูดตรงๆมันถามว่าคนอื่นซื้อได้ไหมคนอื่นก็ซื้อได้และถามว่าคนมีรายได้น้อยซื้อได้ไหมคนมีรายได้น้อยก็ซื้อได้แต่สุดท้ายแล้วครับกลไกตลาดมันจะขับเคลื่อนด้วยตัวมันเองถ้าคุณแบงค์บอกว่ามันมีความต้องการของผู้มีรายได้น้อยที่เข้าไม่ถึงและอยากจะซื้ออีกจำนวนมากในฐานะผมเป็นผู้ประกอบการทำไมผมถึงไม่ลงทุนเพื่อรองรับคนกลุ่มนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับถ้าบอกว่าข้อจำกัดของเขามันคือการเข้าถึงสินเชื่อผมก็ต้องใช้มาตรการสินเชื่อ
ซึ่งมีอยู่
เข้าไปสนับสนุนตรงนั้นจะบอกว่าอ้าวถ้างั้นไอ้มาตรการสินเชื่อเนี่ยคนโดยทั่วไปเข้าถึงได้ไหมก็เข้าถึงได้แต่ถ้าไปดูตอนแถลงข่าวอะครับ ทั้งธอส.เองหรือว่าทั้งออมสินเองก็พูดชัดเจนนะครับว่าวงเงินที่ให้อยู่เป็นวงเงินตั้งต้นแต่ถ้ามีความต้องการที่จะต้องการสินเชื่อมากกว่านั้นเขาก็พร้อมจะขยายวงเงินเพื่อรองรับกลุ่มอื่นที่ยังเข้าไม่ถึงเพิ่มเติมดังนั้นผมมองว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องสร้างมาตรการที่กีดกันว่าเฉพาะกลุ่มนั้นเฉพาะกลุ่มนี้เราอยากให้มันเกิดเปิดกว้างเพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้มากที่สุด
กระตุ้นเศรษฐกิจอีกเหมือนกัน
ใช่ทุกอย่างมันหมุนเวียนตรงนั้นครับรากฐานของ การที่กลุ่มที่มีรายได้น้อยก็ตามหรือว่าภาพรวมจะมีรายได้มากขึ้นจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมันก็ต้องกระตุ้นโดยภาพรวมเราจะไปโฟกัสเฉพาะกลุ่มล่างกลุ่มเดียวมันก็คือมาตรการเพื่อช่วยเหลือเยียวยากลุ่มที่มีรายได้น้อยให้เข้าถึงบ้าน
คนละวัตถุประสงค์หลัก
คนละวัตถุประสงค์
เขาวัตถุประสงค์หลัก
ใช่ครับ
อันนี้คือกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
เป็นข้อที่หนึ่ง
ใช่เราเชื่อเรื่องตลาดเสรีเราเชื่อว่าถ้าภาพรวมเศรษฐกิจมันโตมันหมุนมันเกิดสภาพคล่องทุกกลุ่มจะได้ประโยชน์เราไม่ได้ไปโฟกัสว่าเราจะ ส่งเสริมเฉพาะกลุ่มล่างหรือกลุ่มฐานเท่านั้น
เพราะฉะนั้นทางนี้ก็มองบอกว่าถ้าเกิดสนับสนุนแล้วคุณขายดี
ครับ
คุณก็สร้างอีก
ใช่เกิด
สร้างเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจจ้างงาน
ครับ
ถูกไหมฮะคุณก็สร้างไปสิคนกลุ่มระดับล่างมีรายได้น้อยก็หาทางให้เขาเข้าถึงสินเชื่อ
ครับ
ก็สร้างไปยิ่งดีเลยกระตุ้นเศรษฐกิจยิ่งหมุนใหญ่เลยเอาคุณแบงค์ คนละแนวคิดเขาคิดคนละแบบกับคุณเลย
เขาคิดทุนนิยมมากครับหมายความว่าอย่างเงี้ยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ได้ประโยชน์ตลอดครับ รัฐบาลก็ออกมาตรการสินเชื่อมาสิครับออกมาเลยเยอะๆครับเผลอๆต่อไปฟรีดอกเบี้ยไปเลยครับ เอาให้ต่ำๆเลยครับ
เขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพื่อมาซื้อบ้านจากผมต่อ
เขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ บ้านเนี่ยคือการสร้างที่มีเขาเรียกอะไรมีวงจรของการ ซื้อหลายต่อ
ผมใช่ผม
การใช้แรงงานสูง
คือต่างประเทศเนี่ยเขาดูงี้ครับเพราะว่าอันนึงเป้าหมายหนึ่งของต่างประเทศเนี่ยคือ house ownership คือการเป็นเจ้าของบ้านคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยประชาชนคนหนึ่งคนเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยควรมีบ้านเป็นของตัวเองได้สักทีนะครับอันนี้คือเป้าหมายของต่างประเทศนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป้าหมายของรัฐบาลคือพูดง่ายคือขอให้บ้านขายได้หรือเปล่า นะครับคือเน้นแค่ว่าบ้านขายได้และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจะ over supply จะผลิตมาเท่าไหร่แล้วก็ปล่อยขายไปเยอะๆขอให้มันขายได้เนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเรากระตุ้นเศรษฐกิจวิธีอื่นก็ได้เยอะแยะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องเอาภาษีเราไปลดภาษีมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้เรื่องที่1และเรื่องที่2เนี่ย BOI ผมอ่ะอันนี้ผมชัดเจนนะ
เดี๋ยวคุณจะตรวจสอบ
อันนี้ผมเตรียมยื่นเหมือนกัน นะครับ
อันนี้มันคนละแนวทาง
ผมเติมประเด็นนี้นิดนึงได้ไหมฮะ
มันคนละแนวคิด
คนละแนวคิดเลยอันโน้นเขาบอกว่า ทรัพยากรมีจำกัด
ครับ
ถ้าจะแก้ปัญหาคนมีรายได้น้อยให้เขามีบ้านควรจะทำตรงนี้แต่ไม่ใช่กระตุ้นอย่างนี้
ครับ
แต่อันนี้เขาบอกกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง
ครับ
คนรายได้น้อยเดี๋ยวก็จะรายได้ดีขึ้นอีกอ้าว
ครับผมเติมประเด็นนี้นิดเดียวคือก่อนหน้านี้ทางคุณแบงค์เองหรือฝ่ายค้านเองอาจจะพูดในลักษณะว่าเป็นการเอื้อนายทุนหรือว่าเอื้อบริษัทใหญ่นะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ตอบเลยที่ทั้งพวงเลยที่เขาพูดแต่ต้น
ครับแล้วก็ ไอ้ที่ผมตอบคือหมายถึงว่ามาตรการนี้มันไม่ได้โฟกัสที่ รายใหญ่รายเดียวนะครับมันครอบคลุมทุกกลุ่มนะครับแต่เมื่อกี้มันจะมีประเด็นเพิ่มเติมว่านอกเหนือจากรายใหญ่เนี่ยมันก็คือเป็นการไปเอื้อให้เกิดการเก็งกำไรหรือว่าคนที่มีทุนเหมายกฟลอร์อะไรก็ตามนะครับผมมองว่ามันเป็นการมองโลกในแง่ร้ายครับแล้วก็จริงๆในความเชื่อของเราเรื่องตลาดเสรีครับ คนกลุ่มเหล่านั้นนะครับถ้าเขามีพฤติกรรมในลักษณะนั้นแล้วเขาไม่สามารถขายต่อได้เพราะว่ามันมีการลงทุนใหม่เพื่อมารองรับผู้ซื้อรายแรกครับผู้ซื้อตรงการเก็งกำไรเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นน้อยลงแล้วก็จะขายต่อไม่ได้แล้วมันก็จะลดลงด้วยตัวมันเองแต่สิ่ง
ให้คนเชื่อในกลไกตลาด
ใช่แต่ไอ้กลไกนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับมันเกิดขึ้นเพราะว่า ผู้ลงทุนเองอะครับไม่มีทุนพอที่จะไปลงทุนใหม่พอมันไม่เกิดการลงทุนใหม่สินค้าที่ค้างอยู่หรือว่าสินค้าที่ถูกเหมาโดยกลุ่มที่ตั้งใจจะเก็งกำไรนะครับคือกลุ่มที่มีสินค้าที่ราคาต่ำกว่านะครับไอ้ตรงนี้ต่างหากครับที่ทำให้เกิดการซื้อขายจากกลุ่มที่เก็งกำไรแต่ถ้าเราเปิดให้มันเกิดความเสรีสามารถลงทุนใหม่ได้เกิดการลงทุนในกลุ่มที่ราคาถูกได้ต่ำลงมาได้ผมในฐานะผู้ซื้อทำไมผมต้องไปซื้อกับคนที่ตั้งใจจะเก็งกำไรทำไมผมไม่ซื้อกับผู้ขายโดยตรงที่ได้ราคาถูกกว่าเป็นสินค้ามือหนึ่ง ครับผมว่าอันนี้มันเป็นความคิดในเชิงเศรษฐศาสตร์ที่เรามองต่างกันระหว่างรัฐบาลกับอาจจะพรรคฝ่ายค้าน
คุณแบงค์บอกทางนี้ไอเดียทุนนิยมมากเลย
ครับ
ทุนนิยมไม่พอครับเชื่อมั่นในตลาดเสรีแต่แทรกแซงตลาดนะครับ
ก็
ในตลาดเสรีแต่แทรกแซงตลาดนะครับมาตรการทั้งหมดนี้แทรกแซงตลาดหมดนะครับ
กระบวนการแทรกแซงตลาดมันเป็น government intervention นะครับ มันเป็นนโยบายปกติของการบริหารจัดการผมเปิดตั้งแต่แรกว่าเราไม่ได้บริหารมาทั้งชีวิตนะครับเราเข้ามาในช่วงที่บรรยากาศทางเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นแล้วดังนั้นน่ะบรรยากาศมันเป็นยังไงอยู่เรามีความจำเป็นต้องแทรกแซงเพื่อปรับเปลี่ยนสภาพบรรยากาศเศรษฐกิจให้มันกลับมาปกตินะครับแต่ถามว่า
คือบรรยากาศผิดปกติ
มันผิดปกติอยู่
ขอใช้มาตรการพิเศษเพื่อปรับให้มันปกติ
ใช่แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องเชื่อในกลไกตลาดเราจะบอกว่าเราไม่ใช่ประเทศสังคมนิยมเนาะเราจะบอกว่ารัฐจะต้องดำเนินการทุกอย่างสั่งการทุกอย่างและให้มันเป็นไปตามนี้เท่านั้น มันก็ขับเคลื่อนกันยาก
สังคมนิยมเหรอคุณนะ
ไม่หรอกครับแต่ผมกลับมาประเด็นนิดนึงเรื่องของการที่ว่าผู้มีรายได้น้อยเนี่ยควรเข้าถึงบ้านผมว่านี้เป็นประเด็นสำคัญเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยต้นทุนชีวิตของคนเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับในขณะเดียวกันเนี่ยคือการที่เราทำให้คนมีรายได้น้อยมีบ้านได้เนี่ยนั่นเป็นการลดภาระนะครับและไม่ใช่แค่มีบ้านเฉยๆแต่มีบ้านในทำเลที่เหมาะสมเพื่ออะไรครับเข้าถึงแหล่งงานได้ถ้าเกิดผมมีบ้านที่อยู่ใกล้สถานีในราคาที่ถูกและจับต้องได้เนี่ยอันนี้ควรเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลเพราะจะลดค่าครองชีพให้เขาเสร็จปุ๊บก็จะมีเงินเหลือมากขึ้นและพอเหลือเงินมากขึ้นจับจ่ายใช้สอยจะมากขึ้นทันทีแต่ทุกวันนี้ค่าเดินทางกลายไปเป็น 30% ของรายได้ตัวเองเรียบร้อยแล้ว เผลอๆต้องไป ผ่อนรถอีกบางคนถ้าเกิดไม่ผ่อนรถจ่ายค่าไม่ว่าจะเป็นค่ารถไฟค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะค่าน้ำมันต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินตรงนี้ที่ควรนำมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่มีนะครับอันนี้
ก็บอกว่ายังไงคือ
รัฐบาลควรส่งเสริม
ก็มองบอกว่ายังไงคือหมายถึงว่าทางนี้เขาบอกว่า ถ้ามันมีสนับสนุนให้สร้างบ้านผู้มีรายได้น้อย ถ้ามีคนมาเก็งกำไรซื้อไปมีใครมาซื้อไปก็ซื้อไปสิกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะนั้นให้เกิดการก่อสร้าง เพราะคนที่ต้องการมีรายคนมีรายได้น้อยก็ยังมีอยู่ดีเพราะก็จะสร้างมาอยู่เรื่อยๆคุณบอกว่าไง
มันจะถึงคนมีรายได้น้อยไหมครับรอบที่แล้วเนี่ย1.2 ล้านรอบนี้ขึ้นมา1.5 ล้านเพราะอะไรเพราะต้นทุน1.2 ล้านจับต้องไม่ได้แล้วทำไม่ได้ก็เลยมาขอ1.5 ล้านแทนเดี๋ยวต่อไป2 ล้าน แล้วสรุปคนมีรายได้น้อยมีรายได้โตทันไหมครับค่าแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองค่าแรงเราขึ้นแค่นี้แต่ค่าบ้านเนี่ยจาก1.2 ล้านไปเป็น1.5 ล้านขึ้นมาละ20% 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วย
เพราะฉะนั้นในมุมของคุณคือโครงการเพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยมีบ้าน ได้อย่างแท้จริง
มันควรเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลนะครับแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการที่ประชาชนคนมีรายได้น้อยเนี่ยเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้แต่ถ้าณวันนี้ไปกระตุ้นให้นายทุนซื้อบ้านเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะ คุณก็ overload มันก็เยอะเกินนะครับซื้อไปอย่างเดียวไปเก็บไปเป็น asset ถามว่าทุกวันนี้คนที่มีบ้านอ่ะมากกว่าหนึ่งหลังอ่ะ เยอะไหมเยอะและตัวเลขเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่คนที่มีบ้านหลังแรกในชีวิตตัวเองเนี่ย ไม่เพิ่มขึ้น
เติบโตช้ามาก
มันเติบโตช้ากว่าครับ
คุณชนินเอาตรงนี้ให้จบ
ผมว่าคุณแบงค์อยู่ที่เดิมผมก็อยู่ที่เดิมนะครับ
มันคนละแนวคิด
ใช่สิ่งที่คุณแบงค์ต้องการคืออยากให้มีมาตรการหลักที่สนับสนุนคนมีรายได้น้อยให้มีบ้านซึ่งผมก็ยืนยันชัดเจนว่าหนึ่งประเด็นนั้นเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญ
ซึ่งเป็นหนึ่งในพวกนี้ในกลุ่มนี้
แต่ไม่ใช่วัตถุประสงค์เดียวนะครับและการ
คุณก็บอกว่าคุณมองกว้างกว่าเขา
ก็มาตรการมันกว้างกว่านั้นครับแล้วก็ในส่วนของมาตรการที่ส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อยมีบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องนี้นะครับมันก็คล่อมไปจนถึงเรื่องของการออกโฉนดที่ดินคล่อมไปจนถึงเรื่องของ การสร้างที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยที่ท่านนายกไปที่แฟลตดินแดงที่นายกไปที่อื่นก็มีการ ใช้หน่วยงานอื่นหรือว่ากลไกอื่นๆในการสนับสนุนเรื่องนั้นอีกและมันก็คงจะมีตามมาอีกเป็นชุดๆแต่เรากำลังจะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเนี้ยแล้วก็บอกว่าตัวเนี้ยไม่สะท้อนวัตถุประสงค์นั้นผมก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันมี3วัตถุประสงค์อยู่ในนั้นครับ
ซึ่ง มันไม่สะท้อนวัตถุประสงค์นั้นคุณก็มองว่าวัตถุประสงค์นั้นก็ทำอยู่ในหลายมาตรการไม่ใช่เฉพาะตรงนี้แต่วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้คือกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ ใช่ ใช่
ผ่านภาคอสังหา
ใช่ครับ
คนละวัตถุประสงค์
ครับ
ไว้รอเป็นรัฐบาลก่อนค่อยทำ
เอาแล้วแต่พี่ยุทธครับ
ไม่ประมาณนั้นใช่ไหม มันไม่งั้นมันเถียงกันไม่จบ
ก็เรามอง ผมว่าเรามองต่างกันได้และเขาก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามผมก็ต้องตอบนะครับส่วนเรื่องที่การจะบอกว่ามันจะทุจริตจะนู่นจะนี่ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ฝ่ายค้านก็ต้องตั้งคำถามนะครับส่วนมันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมก็ต้องรอให้มาตรการมันเดินไปแล้วนำข้อมูลมาพูดคุยกัน